สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไม่ใช่
YouTube ช่อง
ดู คุกซ่อง
Pookphan Family
ฟุตฟันเบบี้
ผมไม่ต้องสเปรย์ภาษาอังกฤษเบอร์ขนาดนั้นหรอก PPT <laughs> ก่อนรับชมในคลิปนะครับ รบกวนกดไลค์ให้หนึ่งทีก็เป็นกำลังใจก่อนเนาะ
ไลน์นิดหนึ่งที
ก็เป็นกำลังใจให้หน่อยดิ
เอาดึงกำลังใจ
ใช่ครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้นะครับจะมาให้เทคนิคการ
โอเคครับ
ทำ QR Code ง่ายๆและฟรี
ตอนตีกันเนาะ อี
พูดไม่ชัดเนาะ โอเคก็เรามาเริ่มต้นการทำกันเลยดีกว่าเนาะ
เนเต้นทำนั้น
ครับผมมาเริ่มต้นทำเลยนะครับก่อนอื่นคุณก็ต้องมี เมลของคุณนะครับเป็นของ Gmail เพราะว่าคุณจะต้องใช้ Google Sheet ครับบอกว่าใช้อะไรนะ ไอตัวอื่นนะอะไรนะ Google Slide ได้ไหมเอกสารได้ไหม Google Form ได้ไหมอันนี้ผมตอบไม่ได้นะแต่ผมบอกว่าผมจะสอนให้ใช้ Google Sheet ข้อดีในการทำในส่วนตรงนี้เนาะ Google Sheet มันก็ ฟรี <laughs> แล้วเริ่มต้นเลยดีกว่า ปึ๊บสร้าง Spreadsheet เปล่า จากนั้น เราก็จะมาสร้างเราก็จะมาหาลิงก์ ตรงนี้คือลิงก์นะ ลิงก์ที่เราจะเอาแล้วตัวนี้คือ QR ผมจะสร้างลิงก์ไว้ตรงนี้ช่องที่3ตอนผมจะสร้าง QR code ไว้ตรงนี้ ลิงก์สมมติคุณจะเอาลิงก์จาก ไหนอ่ะ อันนี้เป็น ยกตัวอย่างนะครับลิงก์จาก Google เกินมาหนึ่ง กด Enter อีกอันหนึ่งเป็นลิงก์จาก Facebook เอานี้ QR code ที่เราจะสร้างไว้ตรงช่อง2ช่องนี้นะครับ คุณก็ copy สูตรแล้วมาว่าง รอสักครู่อันนี้ก็ copy สูตรว่าง เดี๋ยวลิงก์สูตรเดี๋ยวผมจะเอาไว้ในใต้คลิปนะครับ คุณ ก็สามารถ copy แล้วเอา ไปวางได้ โดยการ ในการแก้ไขเนาะสูตร คุณอันนี้คือสูตรของมันทั้งหมดนะ คุณก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรมากคุณแก้ไข2ตัวนี้พอ คุณจะเอา ปลายทางที่คุณจะ ทำการลิงก์ก็คือช่อง A3 คุณก็เปลี่ยนนี้อันนี้คือ A2 คุณเปลี่ยนเป็น A3 Enter ส่วนนี้เป็น A4 นี่นะ A4 คือตรงนี้ A4 เนี่ยดูจากช่องตรงนี้ได้ A4 ไม่ใช่กระดาษนะครับ Enter มาดูข้อแตกต่างของลิงก์ทั้งสองอัน สูตรมันก็ ใช้ง่ายๆดูหน้าตาลิงก์ก็เปลี่ยนไม่ยาก ทริคในการ ทำ QR Code ในตรงนี้นะครับผมหามาจากเว็บไซต์ a d a m Box ก็เดี๋ยวจะให้ Credit เขาสักนิดนึงนะครับคุณสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการจัดหาความรู้ใหม่ๆเพื่อมาแชร์ ให้กับคน